สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนเรื่องวรรณยุกต์ก่อน วรรณยุกต์ของไทยเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 รูปด้วยกันอย่างที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ ก็จะมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา แล้วก็เสียงของวรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 5 เสียงด้วยกัน ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ เพราะฉะนั้นวรรณยุกต์ก็จะแบ่งเสียงออกเป็น 5 เสียงนั่นเอง มีรูป 4 รูปแล้วก็มีเสียง 5 เสียงนะคะ คราวนี้เวลาเราผันวรรณยุกต์เนาะ เราจะต้องดูว่าคำคำนั้นเนี่ย พยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางสูงหรือต่ำ และอันดับต่อมาก็ต้องดูว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายเนาะ อย่างเช่นตัวอย่าง อักษรกลางคำแรกก็คือคำว่ากา เราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องคำเป็นคำตาย กาสะกดด้วยสระเสียงยาวก็ต้องเป็นคำเป็น อักษรกลางที่เป็นคำเป็นจะสามารถผันเสียงได้ทั้งหมด 5 เสียงครบเลย ก็คือจะผันเป็นกา ก่า ก้า ก๊า ก๋า หรือคำว่าจาง ลงท้ายด้วยงองูแม่กงเนาะ ก็เป็นคำเป็น อาจจะผันได้ครบทั้ง 5 เสียงเช่นกัน ก็คือจาง จ่าง จ้าง จ๊าง จ๋าง นั่นเอง คราวนี้ถ้าเป็นคำตาย อย่างเช่นคำว่าปะ ผสมด้วยสระเสียงสั้นเนาะ ก็คือจะเป็นคำตาย ถ้าเป็นคำตาย จะผันได้เพียง 4 เสียงเท่านั้น ก็คือเสียงเอก โท ตรี และจัตวา อย่างเช่น เสียงสามัญไม่มีเนาะ ก็จะเป็น ปะ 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 ใช่ไหมคะ หรือคำว่าบาท มีตัวสะกดก็คือดอเด็ก เป็นแม่กด ก็จะเข้ากฎของคำตายเนาะ ก็จะเป็น บา บาท บาด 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 เนาะ ให้เราดูว่าคำที่เขาให้มาเนี่ย เป็นอักษรกลาง อักษรสูง หรือว่าอักษรต่ำก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยไปดูว่ามันเป็นคำเป็นหรือคำตายเนาะ ต่อมาอักษรสูง อักษรสูงคำเป็นจะสามารถผันได้แค่ 3 เสียงก็คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา ส่วนคำตายจะผันได้แค่ 2 เสียงเท่านั้น คือเสียงเอกและเสียงโท สุดท้ายก็คืออักษรต่ำอักษรต่ำถ้าเป็นคำเป็นจะผันได้3เสียงก็คือเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีคำตายจะผันได้แค่3เสียงเช่นกันแต่เป็นเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวา เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้า31เนาะดูควบคู่ไปด้วยแบบฝึกหัดนักเรียนอยู่ที่หน้า17ใช่ไหมคะเรื่องการผันวรรณยุกต์อันนี้เขาแบ่งให้เราเลยเนาะว่าเป็นคำอักษรกลางอักษรสูงหรือว่าอักษรต่ำคราวนี้เราก็มาดูแค่ว่ามันเป็นคำเป็นหรือคำตายอย่างเช่นคำที่1คำว่าเกวียนคำว่าเกวียนเนี่ยมาดูก่อนมีตัวสะกดไหมเราเรียนเรื่องคำเป็นคำตายแล้วเนาะมีตัวสะกดก็คือนอหนูนอหนูก็คือแม่กลใช่ไหมคะแม่กลแม่กลเข้ากฎของคำเป็นเพราะฉะนั้นคำว่าเกวียนก็จะเป็นคำเป็นดูควบคู่กับหนังสือเนาะคำเป็นอักษรกลางคำเป็นสามารถผันได้ครบเลยทั้ง5เสียงอย่างเช่นเวลาเขียนเนาะเกวียนเติมไม้เอกเนาะเกวียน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 เป็นต้นเนาะเป็นอักษรกลางและเป็นคำเป็นสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงก็คือเกวียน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 ดูอีกสักหนึ่งข้อเป็นอักษรสูงเนาะอักษรสูงอักษรสูงคำว่าขาวมาดูตัวสะกดดูตัวสะกดเป็นอันดับแรกเนาะสะกดด้วยวอแหวนก็คือแม่เกิลเนาะแม่เกิลก็เข้ากฎของคำเป็นนั่นเองขาวเป็นคำเป็นคราวนี้มาดูควบคู่กันอักษรสูงคำเป็นอักษรสูงคำเป็นเนาะสามารถผันได้3เสียงเนาะก็คือเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวานั่นเองสามัญไม่มีเนาะเสียงเอกเสียงเอกก็เป็นข่าวใช่ไหมเสียงโทเป็นข้าวเนาะ ขาวไม่มีเสียงตรีไม่มี ขาว ข่าวข้าวขาว ผันได้3เสียงเนาะ ข่าวข้าวขาว คราวนี้สังเกตดูว่า ถึงแม้ว่าคำว่าขาวเนี่ยจะออกเสียงจัตวาแต่ขาวไม่ได้มีรูปเป็นจัตวาแบบนี้ เราไม่เขียนแบบนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่า คำบางคำเนี่ย วรรณยุกต์กับเสียงอาจจะมีรูปและเสียงที่ไม่ตรงกันก็ได้เนาะอย่างเช่นคำว่าขาวใช่ไหมเป็นรูปที่ไม่มีวรรณยุกต์แต่เสียงเป็นจัตวานั่นเอง ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะครูก็ขอจบเรื่องการผันวรรณยุกต์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ